ครับท่านผู้ชมครับพบกับผมคลื่นมุกดาหารอาหารการกินนะครับผม วันนี้ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผมอาหารการกินวันนี้นะครับ นี่คือกบนะครับ ผ่าท้องทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผม จะมีหัวปลีผ่าซีกนะครับ ใบตะไคร้ ซึ้งวางด้วยใบตองนะครับ เราจะนึ่งนะครับ เอา ใบตะไคร้ลงก่อนนะครับ นำกบลงไปเรียงนะครับ พร้อมด้วยหัวปลีนะครับเราจะนึ่งพร้อมกันนะครับ จะนำไปนึ่งนะครับ วันนี้นึ่งนอกบ้านนะครับผมขออนุญาตใช้เตาปิกนิกนะครับวันนี้ นึ่งกบครับนึ่งกบ กบนึ่งสุกแล้วนะครับ จะนำหัวปลีไปหั่นนะครับ สำหรับส่วนประกอบของเมนูวันนี้นะครับ ตะไคร้ซอยนะครับ หอมแดงซอย หัวปลีที่เรานึ่งพร้อมกับกบนะครับ นำมาหั่นแล้วนะครับ ผักชีฝรั่งหั่นนะครับ พริกสดคั่วในกระทะน้ำมันตำนะครับน้ำพริกเผา ผงปรุงรสแล้วก็ผงอูมามิ น้ำปลา น้ำมะขามเปียกนะครับผมคั้นด้วยน้ำต้มสุกนะครับ แล้วก็ผักชีฝรั่งสำหรับโรยหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือกบของเราที่เตรียมไว้นะครับผมบนถาด ไม่ดราม่านะครับวันนี้ขอ อนุญาตยำทั้งตัวนะครับกบของเรานะครับไม่ดราม่าไม่ดราม่านะครับ ตามมาดูนะครับการยำนะครับ พริกตำลงในภาชนะยำนะครับ น้ำพริกเผานะครับ ผงปรุงรสและอูมามินะครับ น้ำปลานะครับ น้ำมะขามเปียกนะครับเพิ่มความเปรี้ยวนะครับให้เมนูนี้นะครับ ทอดน้ำยำก่อนนะครับ ตีให้เคล้ากันจนเข้ากันนะครับ วันนี้เป็นเมนู ยำกบนะครับยำกบวันนี้เป็นยำกบ ชิมครับชิมขออนุญาตนิ้วแตะครับ รสชาติมาแล้วครับได้ที่แล้วนะครับนำส่วนประกอบที่เป็นผักนะครับผมเคล้ากันครับเคล้าเคล้า เทไปในหม้อยำนะครับ เคล้าอีกทีหนึ่งนะครับ ให้น้ำยำแล้วก็ส่วนประกอบที่เป็นผักเข้าเนื้อกันนะครับ เครื่องปรุงยำกบของเรา พร้อมแล้วนะครับ กบนึ่งของเราเตรียมไว้แล้วครับผม2ตัวนะครับ <laughs> นอนบนถาดนะครับไม่ดราม่านะครับไม่ดราม่าวันนี้คลื่นมุกดาหารจะ ทานแบบเป็นตัวนะครับนำน้ำยำของเรานะครับที่เตรียมแล้วนะครับผม ลงเป็นราดนะครับที่ตัวกบของเรา น้ำยำกบของเรานะครับ นี่คือยำกบของเรานะครับ พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานนะครับผม ตามมาทานด้วยกันนะครับตามมาทานด้วยกัน สวัสดีครับโอ้มากินยำกบด้วยกันนะครับอ่ะโรยผักชีก่อนนะครับ ผักชีฝรั่งหั่น เพื่อความสวยงามโอ้โทษโทษโทษ ครับผม เตียวเตียว เตียวมาเอาใหม่มา <laughs> มาเอาใหม่มากด ไม่ได้จะต้องมาตัดแล้วแหละกด stop ก่อน ขออภัยไม่ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับผมในการถ่ายทำนะครับโอเคครับผมเห็นเบื้องหลังนะครับผม <laughs> เป็นความจริงที่สุดโอเคครับ ยำกบวันนี้ยำเป็นตัวเลยนะครับสูตรโหแซ่บนะดูแล้วครับผม ตามสูตรยำกบเลยนะครับ ทานด้วยกันนะครับผมเป็นอาหารกลางวันนะครับ กินกับข้าวสวยนะครับวันนี้กินกับข้าวสวย มาเลยครับ ขอยกเป็นตัวเลยไหมไม่ได้ดิ ขีดก่อนนะครับ ขอขีดขาก่อน ขากบใหญ่ๆนะครับ ชอบมากครับ ครบเครื่องยำนะครับ เผ็ดแซ่บ น้ำกบคือยำกบ สองตัวคำนี้สองตัว ธรรมดากบครับผม โครงสร้างเขาเยอะ กระดูกค่อนข้างเยอะนะครับผม เอกลักษณ์เฉพาะตัวเขา ค่อยๆละเอียดละเอียดกินเนื้อ กระดูกก็กรอบอยู่นะครับ มันฉัดขึ้นบกขึ้นน้ำยกตัวเลยนะครับ เอาเป็นตัวไปเลย เครื่องยำราดไปเลย แซ่บมากแซ่บมาก คือมื้ออาหารการกินนะครับผม ก็จะมีเมนูต่างๆ มานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นบ้านๆพื้นๆนะครับ พื้นๆบ้านๆนะครับผม ก็ไม่ได้หรูหราอะไรมากมาย อาหารไม่ใช่ระดับ5ดาวหรือมิชลินนะครับผม เป็นอาหารบ้านๆนะครับ ตามที่เรา พอหาได้ แล้วก็ นำมาทำเมนูเสนอท่านผู้ชมนะครับ ทานข้าวด้วยกันนะครับผม ยำกบนะครับนี่ยำกบ กบนึ่งแล้วก็ เอามาราดด้วยน้ำยำนะครับ นี่ขอแยก ยำทั้งตัวนะครับ ไม่ได้ฉีก ก็ไม่ว่ากันนะครับ <laughs> ไม่ดราม่าครับไม่ดราม่า คืออาหารการกินนะครับ <laughs> ของมนุษย์เรา ขออภัยสำหรับถ้าไม่ทานกบนะครับ แต่ขึ้นบนอาหาร ทานกบนะครับ กินกบนะครับกินกบ แล้วชอบด้วย เป็น กับแกล้มก็ได้นะครับเป็นกับข้าวก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบ วันนี้ขอเป็นกับข้าวนะครับ น้ำยำแซ่บๆราดลงไป เปรี้ยวน้ำมะขามเปียกนะครับ ให้ใส่ความเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามเปียก เด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวน้ำกันครับ ยำกบครับยำกบ ตัวปักใหญ่นะครับผมสองตัวนี่ แซ่บแซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อกินยำกบน้ำเดียวเด้อพี่น้องเด้อ จะเป็นของงามเนี่ย แซ่บแซ่บแซ่บ แตงกวา แตงร้าน เหลืออยู่ตัวหนึ่งครับ อร่อยมากอร่อยมาก อร่อยที่หนังนะครับผมหนังกบสุดยอดเลย ยำกบครับยำกบ ทานด้วยกันนะครับ กูคลิปจะยาวนะครับผม ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับเมนู ยำกบนะครับ ผมคลื่น มุกดาหารอาหารหนุ่มนั้นและปาร์ตี้ทาง Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ คลื่น มุกดาหารอาหารการกิน YouTube Channel นะครับผม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ แชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ ขอความกรุณา อยากให้ติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับชมเมนูต่างๆจากคลื่น มุกดาหารนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงจะ พอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ เมนูยำกบนะครับผมคลื่น มุกดาหารสวัสดีครับ